ครับพวกเรากลุ่มเพื่อนคูลๆครับวันนี้จะมานำเสนอเรื่อง
ทำไมนายไม่เคยเล่าอะไรให้เราฟังเลย ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับนายบ้าง ก็คือแบบเราคือเขาไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟังนะครับเหมือนเราก็เป็นห่วงเขา
แทนที่จะพูดว่าทำไมนายไม่เคยเล่าอะไรให้เราฟังเลยว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับนายบ้าง
สติสัมปชัญญะนะครับ สติ ระลึกในสิ่งที่เราจะพูดนะครับ สัมปชัญญะ ตระหนักถึงความเหมาะสมในสิ่งที่เราจะพูดหรือว่ากล่าวออกไปครับ
ประโยคใหม่ เฮ้ยเพื่อน มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า มาระบายกับเราได้นะ จะได้สบายใจขึ้น ถ้านายได้มาระบายกับเรา เราเป็นห่วงนาย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็เล่ามาให้เราฟังได้นะ เรายินดีรับฟังนายเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนายก็ตาม นายยังมีเราเสมอนะ เรารักนายนะ
เมตตานะครับ เราเป็นห่วงนาย รักจริงนายยังมีเราเสมอนะครับ ประโยชน์ก็ จะได้สบายใจขึ้นถ้านายได้ระบายกับเราครับ ชอบใจมาระบายกับเราได้นะ ทุกเวลาก็เรายินดีรับฟังนายเสมอนะ ไม่ว่าอะไรจะขึ้นกับนายก็ตามครับ
กลุ่มผมก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ